ถึงผมเนี่ยจะไม่ใช่หมอโดยตรงนะครับ แต่ผมก็พอมีความรู้พื้นฐานจากการเรียนมัธยมปลายมาอยู่นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Super Sport Surgery Rugby นะฮะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการผ่าตัดนะครับ การแข่งขันการผ่าตัดนะฮะ เรามาดูกันนะครับว่าการที่ผมเนี่ยมีความรู้เรื่องการ <coughs> ชีวะมปลายเนี่ย ผมยังสามารถรักษาคนไข้ได้หรือไม่นะฮะ ให้ดูท้องท้องนะครับ แหมคุณไปโดนอะไรมา คุณ ไม่โดนอะไรมาเนี่ยโอ้โทษโทษโทษโอ้ใส่ฮะ อันนี้คือเขาอาจจะแข่งรักบี้มานะฮะ อาจจะมีนิดหน่อยครับ เศษเหล็กเอ้ยเอามีได้ไงวะทำอะไรอ่ะเอ้ยทำอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ นี่คืออะไร นี่คือเทียนนะฮะ ฮะ <laughs> หมอมีหลักสูตรนี้ด้วยเหรอวะ <laughs> เทียนใส่ครับให้มันแผลยุบฮะเราอาจจะใช้หลักสูตรไม่เหมือนใครนะฮะ อันนี้อาจจะ <sighs> กูเหนื่อยเลย ยุบยุบแผลยุบแผลยุบดิ โอ้แผลยุบแล้วแผลยุบแล้ว เลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่ร้อยสี่สิบโอเค รอดอยู่แหละมั้งนะ เออประเด็นใจเย็นสามจุดตรงนี้คืออะไร คือคืออะไรคือเออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว คืออย่างนี้ เฮ้ยเฮียผ่าตัดจริงเหรอ โอ้ผมผมก็เป็นหมอนะ แต่ว่า <laughs> หมอตำหมอ หมอตำแยพอมีพื้นฐานเรื่องการกรีดมีดบนเนื้อตัวอยู่นะฮะ ก็ ไอ้เหี้ยไอ้โอ้ยเฮ้ยต้องเก็บต้องเก็บนี่ปะใช่ใช่ใช่ เออ เก็บไปฮะเก็บไป speedrun speedrun อืม เออ นี่คือต้องต้องใช้เทียนนะต้องใช้เทียนสะกดจิตนะฮะสะกดจิตสะกดจุดให้มันโดนโดนโดนตุ่มนะฮะเออจะทำให้แผลสมานขึ้นนะครับ อันนี้คือหลักสูตรของเรานะครับ ไม่มีใครทำเหมือนผมแล้วนะฮะคือการสมานแผลเนี่ยต้องใช้ความร้อนใช่ไหมถึงแผลสมานกัน อันนี้เราใช้เทียนเลยฮะแสบแน่นอนไอ้เหี้ยสมานแผลปะ เดี๋ยว <laughs> มึงไม่มีเย็บเลยเหรอ <laughs> มึงไม่มีเย็บเลยเหรอวะ โอ้โหผ่าตัดตาแล้วฮะ ไอ้เหี้ย อุ้ยโอ้ยไม่นอน อ๋อจิ้มนี่จิ้มนี่จิ้มนอนฮะที่คุณผมผมไม่อยากจะทำแบบนี้นะฮะ อ่า ใครที่ไม่ชอบนะฮะ ก็ปิดตาไปได้นะแต่กูว่าน่าจะลงคลิปไม่ได้ด้วยนะเกรดครับกรีดกินหนังตาออกฮะ อะไรอะ ฮะ ฮะ อะไรเนี่ย เออ เอาไป เอาอะไรอ่ะ จะเอาคิ้วอะไรอ่ะ คิ้วส้นตีนอะไรเนี่ย เสร็จแล้วของข้าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรแล้ว อ๋อ เก็บ เก็บใช่ต้องเก็บ โอเค กูเปลี่ยนคิ้วให้เลย <laughs> กูเปลี่ยนคิ้วให้เป็นนี้เลยนะครับ เฮ้ย ทำอะไรอีกอ่ะ กินริมฝีปากเหรอ มึงบ้าไปแล้ว โอ้โหหนอนมึงเยอะจังวะ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรฮะ อันนี้คืออะไรฮะ ผมผมเรียนแล้วผมไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน ไม่ได้เรียนเรื่องร่างกายขนาดนั้นหรอก แต่ว่า แต่ว่ากูก็ไม่เคยเห็นผ่าออกมาฮะ อันนี้คือน่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะฮะ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับของร่างกายเรานะครับ โอเค ออกมาฮะ ก้อนนิ่วนะฮะ ใส่ครับ ใส่ครับ หนอนเต็มเลยฮะ โอเค speedrun ว่ะ เฮ้ย เลือดเหลือสี่สิบแล้วเหรอ เสร็จแล้วทาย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 เย็บทาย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  ต่อทายทายทายอะไรอ่ะ ซอสมะเขือเทศเกี่ยวอะไรวะ เดี๋ยวมึงฉีดครับซอสมะเขือเทศเขาทำไมทุยฮะ ไอ้เหี้ย มึงคือสิวหรืออะไรอ่ะ ไอ้อะไรอ่ะไอ้รูปไข่ไว้เนี่ยโอ้โหสะดูสะดูสะดือเฮ้ยไม่ทันไม่ทันมาวะทันมาวะเหลือสองเหลือสองอี อย่าเพิ่งตายเออตายออกแม่ไอ้กูจะไม่ทันแล้วเนี่ยเลือดเหลือสี่ไอ้ อ้าวไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วเจ็บแล้วสบายสบายอยู่สบายอยู่อีหลาคำแพงสะดือมึงจนเอ้ยสะดือมัน สะดือสวยมากเลยครับตบแม่งไอ้ตบสิวตบแล้วตบไปเถอะเออเสร็จแล้วทาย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 อืมอยู่เพิ่งตายเจ๊โอเค โหย มาวะ speed วะเป็นงานอ่ะเป็นงานวะพาด้วยครับพาด้วยโอเคพาโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ยกูจิ้มผิดอีกแล้วเลือดไหลหยุดไม่หยุดเลยเลือดไหลไม่หยุดอะไรวะฮิวก่อนครับฮิวก่อนครับผมหนอนหนอนเยอะไอ้จิ้มผิดไอ้จิ้มผิดไอ้ห้าสิบแล้วเลือดห้าสิบแล้วไม่ใช่หมอไม่มีมืออาชีพนะฮะแต่ว่าหมอมือไม้สั่นที่มันลูกตายใครดูได้วะเนี่ยกูด่าหมดเลยอ่ะสวยทายทายทายเอาว่าว่าเฮ้ยเริ่มเป็นงานแล้วอ่ะผมน่าจะเป็นหมอได้แล้วนะฮะตอนนี้ใครบอกว่าผมเป็นหมอไม่ได้วะผมเป็นหมอได้ดิเลือดเหลือยี่สิบห้าแล้วเลือดจะหมดแล้วเดี๋ยวเอาซอสมะเขือเทศก่อนนะครับเป็นหนึ่งนะเจนฮะเจนฮะเจนฮะเป็นหนึ่งครับ <laughs> มึงรีบไปไหนวะยี่สิบแล้วโอ้ my god คิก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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอือมันช่างดุเดือดเหลือเกินออกมาครับโอเค สุดยอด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 เทียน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 โอเคทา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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วทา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 หืมเอาโทรศัพท์ไปเลยครับเอาโทรศัพท์อยู่ข้างในในปอดหรือในขาวะไอ้ก็ไม่รู้สักสักอย่างนึงฮะแล้วแล้วแล้วถ่ายถ่าย ขอบคุณครับ กรุณาอย่าแหกขางี้นะฮะกลัวฮะหมอกลัวมันนับถอยหลังนับถอยหลังเพิ่มเรื่องก่อนเพิ่มเรื่องก่อนเท้ามาเท้ามาสวยสวยโอ้ขาตัดแก้มอีกนะฮะเหมือนว่าแก้มเขาจะเป็นเนื้อเยื่ออะไรฮะสักอย่างนะครับน่าจะเป็นอ่าเนื้องอกขึ้นมานะฮะโอเคเราพอแก้ไขปัญหาได้อยู่อะ อันนี้เริ่มไม่ได้แล้วอ๋อตบโอเคเสร็จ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 แล้วคนไข้เสร็จแล้วเหลือผ่าตัดพุงฮะไอ้เหี้ยว่าแรงสาบไอ้สัตว์ตาย ตายเหี้ยหัวนมมึงใหญ่มากเลยเก็บเก็บก่อนเก็บก่อนรีบเก็บเลยรีบเก็บเลยเอาไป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  ไปไปไปเออเสร็จแล้วอุ้ยเฉียดตายเร็วๆหกรีบถ่ายเสร็จ <laughs> เฉียดตายนิดเดียวเจ็บเจ็บนิดนึงครับเจ็บนิดนึงครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเค ฟันคุณจะกลับมาปกติฮะคุณเป็นทันตแพทย์ได้ไงเนี่ยเสร็จแล้วบอกว่าเออสวยสวยงามมากถึงฟันคุณจะทุเรศทุลังนะฮะแต่คุณก็ยังมีชีวิตต่อได้เออเออเออรีบรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บอะไรไอ้เลือดเหลือเจ็ดแล้ว เอาตายเลยเฮ้ยโอ้โหดึงยังไงอ่ะมันดึงบ่ได้ดึงเข้าดีดึงเข้าดีเอองั้นแหละเออดึงเข้าดีมันดึงเข้าดีเสร็จแล้วทีนี้เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลยคุณครับคนไข้ที่ให้ความร่วมมือนะครับการผ่าตัดเราจะไม่มีความล้มเหลวนะครับเราจะมีแต่ความสุขีอัตนังปริหารตุฮะเออตบให้โอเค ตบรางวัลตบรางวัลเคลียร์ไปอีกรอบนึงนะครับอ่าโอเคเราจะเริ่มใหม่ โอ้ยเชี่ยเลือดเหลือห้าแล้วเหรอ เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ ยยังไม่เสร็จนี่หว่าแต่ว่าเสร็จแล้วแหละนะคนไข้ไม่ต้องห่วงครับ หมอเหนื่อยแล้วอ่ะ <laughs> อื หมอเหนื่อยอะ ไปแล้วคนไข้คุณรอดจากชีวิตนี้ได้ โอ้ยกดผิดใช่ไหมไปกดตัวหัวนมมัน โอ้โห ตัว มึงเยอะจัง ไอ้เหี้ยโถดโอ้โหอะไรมั่งเนี่ยครับคนไข้ครับไปสะเดาะเคราะห์มั่งนะฮะพิมพ์ผิดด้วยคนไข้อะโทษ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 เก็บเก็บภายในหกวิทันทันก็พอทันก็พอทันก็พอถ่ายแบบดับมันถ่ายเลยเฮ้ย ไอ้ เด้ ความไวเป็นของปีศาจครับตาย สิบห้าวิใจเย็นครับใจเย็นฮะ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 โอ้ยเชี่ยจิ้มผิดโอ้ยจิ้มผิดโอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย โอ้ เออ กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย กูไม่เล่นแล้วพอแล้ว